มะปรางอลิสาโผล่คอมเมนต์หลังไฮโซหมื่นล้านเปิดตัวนางเอกดังกลางงานแข่งรถ เรียกได้ว่าหลายคนจับตามองค์ความสัมพันธ์นางเอกสาวร้อยล้าน มินนี่พันธิราพิพิทยากร นางเอกจากภาพยนตร์เรื่อง แสงกระสือ กับไฮโซกี้ อดีตแฟนเก่าของนักแสดงสาว ฝนสนันทฉัตร ธนภัทรพิสาร หลังหลายคนจับโป๊ภาพของทั้งคู่ในสถานที่ที่เดียวกัน แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวแต่อย่างใด รวมถึงเมื่อไม่นานมานี้ มากกี้ราศีปล่อยโป๊ภาพนางเอกดังกับไฮโซแฟนเก่านักแสดงสาว หลังได้ไปร่วมดินเนอร์ด้วยกันที่บ้าน โดยทางด้าน มากกี้ราศีโพสต์รูปภาพ มินนี่ พันธิราไฮโซกี้ งานนี้ต้องบอกเลยว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กันแล้ว ล่าสุด ไฮโซกี้ เปิดตัวนางเอกดังร้อยล้าน มินนี่พันธิรา กลางไอจีหลังได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับ มินนี่พันธิรา โอบกอดกันหลังนางเอกสาว มินนี่พันธิรา ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับไฮโซกี้ หลังแข่งรถได้ที่ 3 ในงานบางแสนแกรนด์ปรี 2023 ซึ่งงานนี้ทางด้าน มะปรางอลิสาโผล่คอมเมนต์หลัง ไฮโซหมื่นล้าน เปิดตัว นางเอกดัง กลางงานแข่งรถโดยทางด้าน มะปรางอลิสา ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยว่า หวานเจี๊ยบค่าอีอี ซึ่งทางด้าน ไฮโซกี้ ได้เข้ามาตอบกลับว่าชูก้า